MayaOnTour
ในช่วงสกู๊ป MayaOnTour ของเรานะคะเราจะพาไปดูเรื่องราวของสองหนุ่มค่ะฮอตประหลอดแตกจริงๆ คุณผู้ชม ล่าสุดนะคะงานนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออกงานที่แบบใส่ชุดไทยคู่กันค่ะคุณน่ารักมากๆเลยดิฉันกำลังพูดถึงซีและก็นุนิวนั่นเองค่ะ
ลากลัวฉันกลัวเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวสายตา จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราหนอ เรา แค่หนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย
เป็นคู่ฮอตคู่ใจนะคะซีนุนิวจากซีรีส์มาแรง นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อค่ะ เขาควงกันโชว์หวานประสานเสียงละมุนเปิดตัวสุดอบอุ่นในเพลงอเจ้าค่ะคุณ เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ที่มารวมตัวกันกลางเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ไปแบบถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ พร้อมร่วมแจกโปรโมชั่นฉ่ำๆให้ซัมเมอร์นี้พิเศษยิ่งกว่าปีไหน ด้วยการลงครัวช่วยกันทำเมนูฟิวชั่นเสิร์ฟแฟนๆ ในกิจกรรม Central Food Hall Exclusive Fan Meeting with C and นุนิวนะคะ โดยภายในงานค่ะก็มีการจัดกิจกรรมน่ารักน่ารักชวนให้แฟนๆ แต่งชุดไทยมาช็อป และก็ลุ้นเป็นผู้โชคดี ถ่ายภาพคู่พร้อมลายเซ็น Exclusive พร้อมรับของที่ระลึกนะคะเป็นปิ่นโตปิ่นใจจากสองหนุ่มไปเลย โดยปิ่นโตนี้นะคะเป็นฝีมือจากสองหนุ่มที่เขาช่วยกันทำเมนูลูกผสมระหว่างไทยกับสไตล์ยุโรปค่ะ สเต็กปลาแซลมอนมะขามไข่ลูกเขยค่ะคุณ แล้วก็ไข่ตุ๋นห่อหมกปูด้วยทำไปคุยงุ้งงิ้งกันไปน่ารักทีเดียวค่ะ แฟนคลับที่นั่งดูก็โอ้โหเบาหวานขึ้นตากันไปเลยสิคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมหาผู้โชคดีมาถ่ายภาพคู่พร้อมกับรับลายเซ็นอย่าง Exclusive ฟินฉ่ำปอดฉ่ำใจกันไปเลย มุ้งมิ้งขนาดนี้ค่ะคุณ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์น่ารักน่ารักจากทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
วันนี้ <laughs> วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใส่ชุดไทยกับเฮียเลยครับ มางาน Central Food Hall ครับ
ใช่รู้สึกเป็นไทยสตรีทฟู้ดที่แบบที่ทุกคนแบบได้ช็อปกันอยู่แล้วเพราะมีอาหารการกินของแบบมากมายนะครับผมให้แบบช็อปแล้วก็ให้
ก็
ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักในวันสงกรานต์ครับ
อืม
ต้องขอบคุณขอบคุณพี่เชฟโดนัทนะครับผมที่ที่มา
อันนี้ อืม
train เรา
ที่ที่มาช่วยสอนผมกับเฮียทำครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ครั้งแรกน่าจะครั้งแรกเลยมั้งครับที่ได้ทำอาหารกับเฮียครับ
ครั้งแรก ใช่
อุ้ยสนุก
ครั้งต่อไปจะมีไหม
อยากให้มีอีก <chuckles> อยากให้มีอีกครับ
ครั้งต่อไปเราจะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
อืมใช่
ปกติสองคนเป็นคนทำอาหารกันอยู่แล้วไหมคะ หรือว่าครั้งนี้ครั้งแรก
อืม
โหนานนานมากแล้วครับตอนที่ผมอยู่เชียงรายเราก็ทำทำกับพ่อไงปกติที่บ้านทำอาหารกินกันเองอยู่แล้วใช่
อืมส่วนของผมก็ปกติถ้าทำจะเป็นช่วยแค่ช่วยคุณแม่ทำครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เลยครับ
เราเราชอบตรงที่แฟนคลับทุกคนแบบ enjoy กับ อีเวนต์แต่งชุดไทยมาเต็มมากบางคนแบบโอ้โหแต่งมาแบบ
อืมมีใส่ชุดไทยมาด้วย
คือแบบถ้าถ้าแพนไปข้างหลังได้นี่คือแบบชุดแต่ละคนน่ารักมากใช่แต่งเต็มกว่าพวกเราอีก
อืมชุดสวยมากเลยครับ ก็
ใช่
รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจมากครับที่แบบทุกคนมาหากันเยอะอีกแล้วครับ
ใช่เป็นบรรยากาศที่แบบไทยไทยประเพณีไทยเนาะเพราะว่าวันสงกรานต์มันก็ จริงๆมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้จัดกันมาแบบหลายปีแล้วอะเนาะก็มาจัดก็รู้สึกแบบคิดถึงบรรยากาศแบบโหยสองปีที่แล้วเพราะติดสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมครับ
ใช่ครับผมงานงานคู่ก็มากขึ้น อีกหนึ่งอย่างที่กังวลเหมือนกันที่เคยคุยกันว่า ทุกคนอาจจะเบื่อพวกเราหรือเปล่าเจอพวกเราบ่อยมากลงรูปไอจีหรือว่าลงภาพงานหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็งานแต่ละอย่างบางคนก็
อืม
มี top spender อะไรเงี้ยเราก็มีรู้สึกเกรงใจแต่ก็รู้สึกที่มาเจอทุกคนนะเราก็
อืม
happy มีความสุขแต่แอบก็กลัวเบื่อเหมือนกันเพราะแบบเจอกันทุกวันเลย
อืม เจอกันบ่อยมากเลย
<laughs> เจอกันทุกวันมากๆอะไรเงี้ย
แต่ก็เห็นคอมเมนต์อันนี้เจเจเยี่ยมหมวยแหละครับว่าก็ไม่ได้เบื่อพวกเราหรอกผมก็
อืม
อยากบอกเหมือนกันครับว่าอย่าเบื่อพวกเรานะ <chuckles> อยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับสนุกและมีความสุขแบบแบ่งปันความสุขรอยยิ้มให้กันแล้วก็
อืม
passion ในการดำเนินชีวิตในอนาคตต่อไปด้วยกัน
อืม
และแฟนๆ คนไหนนะคะหรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะไปร่วมงานนี้ก็สามารถไปสัมผัสวิถีไทยนะคะในงานไทยไทยสตรีทฟู้ดที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ทุกสาขาค่ะ วันนี้ถึง ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งงานดีๆนะคะที่ได้สองหนุ่มเนี่ยไปร่วมกัน แต่สองหนุ่มเนี่ยเขาฮอตมากจริงๆนะคะ ออกอีเวนต์เกือบทุกวันเลยทีเดียว จะมีงานหน้าไหมก็ต้องติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ
MayaOnTour